เสด็จพี่เพคะตามธรรมเนียมหม่อมฉันจะต้องเดินทางกลับไปคลอดที่กรุงเทวทหะเราอนุญาตให้เดินทางไปได้ หยุดพักตรงนี้ก่อนเถอะท่านอมาตยนี่เราก็เดินทางกันมาได้ครึ่งทางแล้วนะ <c oughs> ป่าลุมพินีวันเชึ่งร่มรื่นงดงามจริงๆ <c oughs> พวกเจ้าเดินทางมาครึ่งค่อนวันคงจะเหน็ดเหนื่อยจะได้พักผ่อนถ้าอย่างนั้นเชิญพระองค์ไปประทับตรงใต้ต้นสาละนั่นเถิดพยาคะ เรารู้สึกว่าจะคลอดแล้วพวกเราเดี๋ยวเข้าเรื่อยๆเราไม่ใเฉื่อยเฉื่มยก็ไปสุนทรีกันแล้ว เมื่อถึงเวลาพระมหาบุรุษประสูติจากพระคันยังไม่ทันถึงพื้นปฐพีเท้าสุทธาวาสมาหาพรหมทั้งสี่ได้นำข่ายทองมารองรับพระวรกายวันนั้นตรงกับวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6 ก่อนพุทธศักราชแปดสิปีเราเป็นผู้เลิศในโลกเราเป็นผู้เจริญที่สุดในโลก เราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลกชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายบัตรนี้พบใหม่ไม่มีอีก